เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ไม่ได้ทำเพลงใหม่มานานเป็น 10 ปี ล่าสุดลูกทุ่งหนุ่มแมน เจษฎา comeback แล้วค่ะ แถมเปลี่ยนแนวซะด้วยจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแมนนะครับในรอบ 10 ปีนะครับกับยืนไห้ในรถแห่ครับเป็นการเปลี่ยนแนวครั้งแรกนะครับจากลูกทุ่งภาคกลางหวานๆซึ้งๆนะครับมารอบนี้นะครับกับงานเพลงใหม่เป็นแนวลูกทุ่งอีสานม่วนๆจวดๆครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับด้วยตลาดของเพลงนะครับเปลี่ยนแนวเป็นหมอลำกันเยอะขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ตัวแมนเองนะครับเป็นคนอีสานด้วยครับก็เลยอยากทำงานเพลงจังหวะสนุกๆโจ๊ะๆออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันครับ
อาถึงเราเป็นอีกคนอีสานแต่ว่าก็ไม่ได้ร้องหมอลำได้
ใช่ครับเป็นคนอีสานที่ร้องลูกทุ่งตั้งแต่เด็กครับผม
อืม
ร้องเสรียอดรักร้องพี่เอชยาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ทุกวันนี้ต้องมาร้องเป็นแนวลูกทุ่งอีสานเลยซึ่งมีคำอีสานแล้วก็ด้วยโน้ตและเมโลดี้ของเพลงหมอลำด้วยครับกังวลกับผลตอบรับมากๆครับเพราะว่าจากเป็นนักร้องลูกทุ่งภาคกลางทุกวันนี้เปลี่ยนมาเป็นลูกทุ่งอีสานแล้วในเพลงนะครับก็มีท่อนอีสานด้วยท่อนเต้ยด้วยแล้วต้องใช้ทั้งสำเนียงแล้วก็สังวาสของหมอลำด้วยครับยากแล้วก็ท้าทายมากๆครับ <laughs> ก็ โทรปรึกษาแนะนำกับพี่ๆรุ่นพี่ที่เป็นหมอลำหรือว่านักร้องลูกทุ่งอีสานจริงๆก็หลายท่านอยู่เหมือนกันครับอดทนกลั้นสิเก็บอาการล้ำรองไปต่ออดทนกันสิเก็บอาการล้ำรองไปต่อแค่นจะรอความเจ็บจากเจ้าเสียงห้องลบลืมเสียงกองตื้อไม่ฮักกันไล่ละอายอวยพรใช้ใส่เสียงลำรองจำเป็นต้องให้เป็นแฟนได้มวนอย่าหวนมาเจอเด้อแฟนอายฮักกัน จนตาย อายพอแล้ว
มันยากยังไง
ยากมากๆเลยครับกว่าจะได้ขนาดนี้ซ้อมเป็นเดือนๆเลยนะครับ
อา
<laughs> ท่อนเดียวนะครับท่อนเดียวมันยากในเรื่องของสำเนียงแล้วบวกสำเนียงที่มาเจอโน้ตด้วยครับเมโลดี้มันบังคับของคำมันก็เลยกลายเป็นแบบยากในยากเพราะความที่เราเป็นอีสานชัยภูมิเป็นอีสานเหนือครับ
ต้องปรับสำเนียง
ปรับสำเนียงเยอะมากให้เป็นอีสานกลางให้ได้ครับจริงๆชอบแนวนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ด้วยความว่าผมรอตลาดอยู่ว่า
ค่ะ อืม
เมื่อไหร่อีสานจะกลับมาเมื่อไหร่ลูกทุ่งอีสานประมาณเนี้ยจะกลับมาอีก
อืม
ก็พอมันเริ่มกลับมาแล้วผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะถูกจังหวะแล้วแหละที่ต้องกลับมาทำ
ค่ะ
แนวนี้บวกกับเราเป็นคนอีสานจริงๆด้วยอยากสืบสานงานเพลงหมอลำงานเพลงลูกทุ่งต่อไปลูกทุ่งก็ยังไม่ทิ้งนะครับทุกวันนี้ก็ยังร้องเพลงลูกทุ่งภาคกลางอยู่มีตลาดกลุ่มใหม่ๆนะครับกับงานเพลง ลูกทุ่งอีสานนี้เพราะว่าทุกวันนี้แมนทัวร์ ทั้งในและต่างประเทศทั้งทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรปด้วยส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องแฟนๆคนอีสาน
ค่ะ
ร่วมกับทุกวันนี้แมนรับงานในอีสานเกือบ 70% เลย
อืม
ครับก็ถือว่าได้แฟนคลับใหม่ๆแล้วก็กลุ่มตลาดใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับงานเพลงยืนไห้ในรถแห่ครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ข่าวลูกทุ่งนะครับฝากติดตามแมนเจษฎาชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ
คอเพลงลูกทุ่งอีสานต้องถูกใจแน่นอนว่าแล้วอย่าลืมตามไปหาชมหาฟังกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย